เดินมาเลยเดินเลยเดินเดินไปข้างหน้าเลยตัวเอ้ยฟูอะเออ
เฮ้ยเหี้ยจากูไหลไอ้เหี้ย
เดินไปเลยฟูเดินไปเลยฟูเดินไปเลย
โอเคโอเค
เดินไปไหนก็ไปเดินไปไหนก็ได้เดี๋ยวจ่าจะไปตามเออ
เออ ไปไปไปแม่งทรมานจังวะไอ้สัตว์
เดี๋ยวขึ้นสูงๆก่อน
เออขึ้นขึ้น
ขึ้นสูงๆให้
เออได้ได้ได้
เออ
เออเออเออ เออเออสวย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  กระดึบกระดึบ
เดินมาเดินมากลางๆเดินมากลางๆเออ
ได้จ้ะเฮ้ยจ้าไอ้เหี้ย
<laughs>
สวัสดีครับ
เฮ้ยไอ้จ่าอยู่ที่สองว่ะจ่ามึงดูดิ
เอาเรื่องนะ
เอาเพื่อนนะ
เฮ้ย
ดูดิดูดิเงาะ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 
ไปเอาปืนเลเซอร์แล้วก็ลงไปเรือแล้วก็ไปเอาปืนเลเซอร์อีกเออไป
ได้ได้ได้
เออแผนเป็นแผนเราฟู
แผนมันเป็นแผน
ใช่
เดี๋ยวเราก็ปั๊บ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 เองฟาร์มฟาร์มแล้วก็กระโดดมา ไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่กระโดดมาไอเอเลี่ยนเลย
เออมันเป็นแผนเว้ย โอ้กูได้ของดี เพื่อน
A little bit
โอ้กูได้
spicy.
flare gun
ไปเลยเพื่อน
flare gun เพื่อน flare gun
สวย
กูว่าเพื่อความปลอดภัยกูขอยิง flare ตรงนี้ก่อนนะ
โอ้ยเหี้ย
หัวเน้นๆหัวเน้นๆหัวเน้นๆ มีอาร์คว่ะเฮ้ยกูใช้อาร์คดีกว่าเพื่อน สวยลองสเปรย์ดิ
ไป
เฮ้ยมันทำไมยิงเป็นชุดปัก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 งั้นน่ะโอ้ยจ้า
เออเออเออ อยู่ไหนฟู
อุ้ย
อ๋อเจอละ
เฮ้ยอะไรเอ่ยเพื่อน
ไหน
นี่
ไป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 
อุ้ยมังกรจ้าเฮีย มังกรมังกร
เออมังกรมีมังกร มี อันนี้ยานอวกาศแล้วก็ดาบ ขี่มาเลยฟู
ได้เพื่อน บางเพื่อนมี AW ป่ะ
มี AW อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูขอจ่าเอา AW AW ไหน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  โอ้โห ลูกพ่อ พ่อมาแล้วลูก
กระสุนไหม กระสุนกระสุน
ตามมา
หายิงคนกันเหรอ
เออคนอยู่ไหน
ระยะนี้ไม่มีพลาด
จ้าข้างล่างข้างล่าง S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 
อ่ะ
S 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 เห็นปะเห็นปะหน้าเนินหน้าเนิน
ฟูฟูฟูหันหันหันข้าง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 ให้จ่า
ได้
ข้างเออข้างใดข้างนึง
เออเอาดิ ได้ไหมเพื่อนเออเอามันจ้าเอามัน เอามันเอามันเอามัน
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอามันจ้า
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วกูลงไปดีกว่าไอ้สัส
เออ เอามันจ้า
จ่ายเองจ่ายเองจ่ายเอง
พ่นไฟใส่ เอามัน นี่
แต่งหมดแต่งหมด
สวย
พอ
เฮ้ย
มันซูมแล้วแม่ง ติดปีกว่ะ
มังกร เอากูขึ้นไม่ได้ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ขึ้นได้ไหม
เอากูไปทำไมไม่มีที่ขึ้นมังกร
เดี๋ยวจากขับลงไปให้
เอ้ยมันไม่มีที่ขึ้นไอ้เหี้ยบั๊กวะเนี่ยไอ้สัตว์
เออ เอามานี่ดิมานี่
เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยบั๊ก เก็บเหี้ยดิไม่เป็นไรจ้า ก็กูไม่สามารถนั่งได้แต่กูขึ้นอย่างนี้ได้ป่ะเพื่อน เหี้ยเหยียบหลังมังกรอ่ะเออ ไหนค่อยๆค่อยๆไปเพื่อนค่อยๆขุดขึ้น เออ เออเออ ได้อยู่ เพื่อนกูไหล
เดินมาเดินมาเออเดินมา
เอ้ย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 ไอ้เหี้ยคอน้องมันลื่นว่ะสัตว์
<laughs>
เออ
ก็จากกดขึ้นไง เอามาวิ่งกลับมา
เหี้ย กูว่ากลัวจะไปถึงไอ้สัตว์
เดินมาเลยเดินเลยเดินเดินไปข้างหน้าเลยตัวเอ้ยฟูอะเออ
เฮ้ยเหี้ยจากูไหลเหี้ย
<laughs> เดินไปเลยฟูเดินไปเลยฟูเดินไปเลย
โอเคโอเค
เดินไปไหนก็ไปเดินไปไหนก็ได้เดี๋ยวจ่าจะไปตามเออ
เออ ไปไปไปแม่งทรมานจังวะไอ้สัตว์ ไปกลางวงนี่เพื่อนไอ้เหี้ยเอ้ยกูมาทำอะไรอยู่เนี่ย
<laughs>
เพื่อนซ้ายหน่อยเพื่อนซ้ายหน่อย
เดี๋ยวขึ้นสูงๆก่อน
เออขึ้นขึ้น
ขึ้นสูงๆให้
เออได้ได้ได้
เออ
เออเออเออ เออเออสวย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  กระดึบกระดึบ
เดินมาเดินมากลางๆเดินมากลางๆเออ
ได้เฮ้ยจ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs>
เหี้ย
เออ
มึงพ่นไฟเปล่าวะเพื่อนอุ้ยจ้า
พลังงานไม่พอไว้เอ้ยเห็นแล้วจอดฟูเดี๋ยวจ่าเลยหลังนี่ จ่าจะเลยหลังนี่ฟูฟูฟูกันไว้นะ ฟูฟูกันไว้ฟู
ได้เพื่อนได้ ได้เพื่อนได้
สวย
แม่งมึงมังกรพ่นไฟกู
อีกตัว
<laughs> จะวิ่งลงมาเหี้ย เหลืออีกสามเพื่อนเหลืออีกสาม เฮ้ย จ้าจ้าหน้ากูเพื่อนโอ๊ย
โอเคโอเค
เออแตกแตก
เดี๋ยวมา
ใช่ใช่เหลืออีกคนนึงเพื่อน โอ้ยจ้า
เออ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 
เอามันเพื่อน เออ
เออไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ยว้าวว้า
เก่ง เหี้ย
วว้าวเต้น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  จ้า